พาไปดูการปลูกเมลอนแบบระบบน้ำหยดนะคะ ซึ่งอยู่ในโรงเรือนที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นพืชใช้น้ำน้อยนะคะสำหรับเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรนำไปปลูกสร้างรายได้ในภาวะฝนทิ้งช่วงสถานการณ์ภัยแล้งได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับการปลูกเมลอนในโรงเรือนด้วยระบบน้ำหยดนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการปลูกพืชหมุนเวียนในช่วงฤดูแล้งนี้นะคะ ซึ่งสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้เลยทีเดียวค่ะ หากจะพูดถึงเมลอน ถือว่าเป็นราชินีแห่งพืชตระกูลแตง มีถิ่นกำเนิดในแถบทวีปแอฟริกา สามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาพอากาศร้อน และเป็นพืชที่ชอบแสงแดดตลอดวัน ฉะนั้นในการเลือกพื้นที่ปลูกควรเป็นพื้นที่โล่งแจ้ง และต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยปลูกพืชตระกูลแตงมาก่อน เนื่องจากจะเป็นแหล่งสะสมของโรคทางดินได้ โดยอุณหภูมิที่ต่างกันของเวลากลางวันและกลางคืนจะมีผลต่อความหวานและคุณภาพของเมลอน ส่วนระยะเวลาเพาะปลูกประมาณ 70-85 วันแล้วแต่สายพันธุ์ ปัจจุบันมีหลายสายพันธุ์ที่เจริญเติบโตได้ดีในสภาพภูมิประเทศของประเทศไทย
เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับเพราะเราใช้ระบบน้ำหยด ระบบน้ำหยดนี่เรา ควบคุมโดยอัตโนมัตินะอันนี้ คนงานไม่ต้องยุ่งเลย ให้น้ำนี่ จริงๆเราให้ช่วงแรกเราจะให้น้อยหน่อย แล้วอาจจะ8 นาที9 นาที10 นาทีเราก็ปรับไปเลยพอต้นมันโตมากเราก็ให้น้ำมากขึ้นนะฮะ พอมันสุกแล้ว โตเต็มที่แล้ว เราก็ให้น้ำน้อยลงจนกระทั่ง ก่อนจะเก็บเกี่ยวสักอาทิตย์หนึ่งเราก็หยุดน้ำเลย
ที่ไร่ปิ่นทิพย์ตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา เป็นแหล่งปลูกเมลอนกลางมุ้งในโรงเรือนระบบน้ำหยดที่มีขนาดความกว้าง 6 x 20 เมตร ซึ่งสายพันธุ์ที่ปลูกได้แก่พันธุ์หยกเทพและพันธุ์โอชิดะ สลับแปลงปลูกภายในโรงเรือน ซึ่งเมลอนก่อนนำไปลงแปลงจะทำการเพาะเมล็ดอายุประมาณ 10-12 วันก่อน จึงนำมาปลูกลงกระถาง ซึ่งลักษณะการปลูกภายในโรงเรือนจะทำการปลูกเป็นแถวยาวคู่กัน1แถวประมาณ 118 ต้น รวมทั้งหมด 4 แถว ส่วนการให้น้ำเมลอนจะให้น้ำด้วยระบบน้ำหยดเป็นเวลา สำหรับการดูแลรักษาเมลอนเป็นพืชชนิดเถาเลื้อยต้องทำค้างโยง เพื่อไม่ให้เมื่อผลออกมาได้รับความเสียหายและง่ายต่อการเก็บผลผลิต
คือระยะการปลูกนี่มันขึ้นอยู่กับพันธุ์นะบางพันธุ์ก็ จะ90 วัน บางพันธุ์คือเป็นพันธุ์หนัก ถ้าพันธุ์เบานี่ก็จะแค่75 วันนะครับมันก็จะอย่างตรงนี้ พันธุ์ หยกเทพนี่นะก็จะแค่75 วันมันก็จะเก็บเกี่ยวได้ แต่ถ้าเป็นพันธุ์หนักคือทางด้านนี้ก็โอชิดะก็จะต้องใช้เวลาถึง85 วัน
สำหรับเมลอนในโรงเรือนนั้น เกษตรกรต้องผสมเกสรดอกให้กับเมลอน เนื่องจากการปลูกในโรงเรือนจะไม่มีแมลงเข้ามาผสมเกสรให้ เมื่อเมลอนอายุได้ประมาณ 25-30 วัน โดยเลือกดอกที่มีเกสรตัวผู้มาผสมกับเกสรตัวเมีย เพื่อให้ออกผลได้ และเมื่อถึงเวลาออกผลก็จะเด็ดออกให้เหลือเพียงต้นละ1ลูกเท่านั้น ซึ่งหากครบระยะเวลาการปลูกประมาณ 75-85 วันแล้วแต่สายพันธุ์ ก็จะได้เมลอนผลน้ำหนักประมาณ 1.5 กิโลกรัม ถึง 2.5 กิโลกรัม ต่อ1โรงเรือน จะได้เมลอนประมาณ 430 ลูก จำหน่ายให้กับผู้บริโภค สร้างรายได้เสริมในช่วงหน้าแล้งได้เป็นอย่างดี ค่ะสำหรับปีนี้นะคะฤดูแล้งอาจจะยาวนานกว่าทุกปีที่ผ่านมาการปลูกเมลอนนะคะ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการสร้างรายได้ในช่วงฤดูแล้งได้เป็นกอบเป็นกำค่ะ ไพบูลย์มาตาถ่ายภาพมุนทิราบำเหน็จพันธ์รายงานจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ